พี่เกดครับ ขอทริคจากพี่เกดในการทรงอารมณ์ให้ดีเวลาเจอปัญหาต่างๆ อย่างของผมเนี่ยปัญหาหนี้สินที่มันรุมเร้า บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะแวบไปคิดถึง ก็เลยอยากได้ทริคดีๆตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะมีปัญหา แต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เราจะต้องทำคือทำใจให้เป็นปกติแล้วเอาใจที่มันไม่ได้เสียหายเนี่ยไปต่อกรกับเรื่องราวต่างๆที่รุมเร้าเข้ามานะคะ อย่างเรื่องหนี้สินแน่นอนแหละเราก็จะมีความเครียด ซึ่งมันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการที่เรามีความรับผิดชอบนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นทรงคนที่เครียดกับเรื่องหนี้สินเนี่ยคือมีความรับผิดชอบที่อยากจะชำระหนี้สินที่ค้างค้างถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันมีอารมณ์ที่มันไม่ค่อยโอเคเกิดขึ้นกับตัวเรา ดังนั้นแล้วทริคจากพี่เกดเลยเนี่ยส่วนตัวนะคะพี่เกดจะให้ค่าให้ความสำคัญกับลมหายใจที่มันโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยค่ะพอเราไปเครียดเราไปกังวลเราไปวิตกเราไปนอยเนี่ยอารมณ์อารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่ดีพออารมณ์มันไม่ดีเนี่ยมันก็เลยทำให้อะไรต่างๆมันดูย่ำดูแย่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่เกดจะมีสมการของชีวิตชีวิตที่ว่า เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่แบบยาวนาน ดังนั้นการรักษาใจการประคองใจให้อยู่ในขั้วที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อันแรกเลยคือต้องสร้าง mindset ให้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อนว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ดีอย่าปล่อยให้อารมณ์มันแย่แบบยาวนาน แย่ได้แบบสั้นๆแบบแวบๆแล้วรีบกลับมากู้ใจของตัวเราเพื่อที่จะให้ใจที่มันโอเคเนี่ยไปกอบกู้สถานการณ์นะคะ อันที่หนึ่งสร้าง mindset ค่ะ อันที่สองฉีกยิ้มค่ะ ทริคจากพี่เกดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ที่มันจะกรีดหัวใจเราแค่ไหนเนี่ย พี่เกดก็จะยิ้ม <laughs> หลวงปู่ ยิ้มค่ะ น้ำตาจะไหลพรากยังไงก็แล้วแต่พี่เกดก็จะยิ้ม หลวงปู่ส่งโปรโมชั่นมาอีกแล้วใช่ไหมคะ หนูจะได้ฝึกใช่ไหมคะ หนูจะได้ up level แล้วใช่ไหมคะ พี่เกดมองเรื่องร้ายต่างๆ เป็นด่านทดสอบ เป็นบททดสอบจากหลวงปู่ ว่าตัวพี่เกดเนี่ยจะมีฐานของใจกำลังของจิตที่แข็งแรงขึ้นหรือเปล่า สร้าง mindset แบบใหม่เลย แอบเห็นอะไรไหมคะ ก็คือแทนที่จะแบบทำไมเรื่องนี้มันจะต้องเกิดขึ้นกับก้อยด้วย ทำไมอีพริกจะต้องเจอไม่เลยขอบคุณหลวงปู่นะคะ หนูจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ และหนูจะต้องมีทรงใจที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว mindset ของพี่เกดคือ พี่เกดเชื่อว่าชีวิตที่ดีมาจากชีวิตที่มีอารมณ์ที่ไม่แย่ อันที่สองคือพี่เกดเชื่อว่าเรื่องร้ายต่างๆที่ส่งมา มันเป็นเพราะเศษกรรมที่เราเคยทำเอาไว้ และเป็นสิ่งที่เป็นด่านหรือแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบจากหลวงปู่ที่ส่งมาให้ เพื่อที่จะทดสอบดูว่าพี่เกดเนี่ยคู่ควรกับชีวิตที่ดีขนาดไหน ถ้าอารมณ์ที่ที่พี่เกดเหมือนกับจะปรับจะฝึกตรงนี้มันไม่แย่ได้ หลวงปู่คะหนูสอบผ่าน เพราะฉะนั้นที่เหลือคือส่งชีวิตที่ดีที่ใช่มาให้กับหนูนะคะ อันที่สามก็คือเนี่ยแหละค่ะ ฉีกยิ้มนะคะ อันที่สี่ทรงอารมณ์ที่ดี อารมณ์ที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นจากอะไร ความคิดคำพูดการกระทำของตัวเราหน้าก็มู่นะคะ ไอ้ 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 คือการจะทรงอารมณ์ที่ดี มันก็ต้องทำในสิ่งตรงกันข้ามกับความไม่ดีอะค่ะ เราก็ต้องมามองให้เห็นก่อนว่า ไอ้อารมณ์ที่ไม่ดีอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง ทุกครั้งที่เราคิดแย่ ทุกครั้งที่เราพูดแย่ ทุกครั้งที่เราทำหน้าแย่ๆ ดังนั้นพี่เกดเลยทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย ใบหน้าต้องฉีกยิ้ม คิดอะไรก็คิดเป็นบวกไว้ก่อนนะคะ พูดอะไรออกมาแต่ละอย่าง ถ้าพูดดีไม่ได้แบบไม่สามารถหลอกสมองตัวเองได้ว่า thank you นี่คือชีวิตที่ดีที่ฟ้าประทานไม่ต้องค่ะ พี่เกดพูดเป็นบทสวดค่ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ สมองอาจจะแบบเพิ่งมาอีกแล้วเนาะหลวงปู่เนาะ ทำอยู่แค่นี้การทรงอารมณ์ที่ดีคือพี่เกดทรงพฤติกรรมที่มันไม่แย่ ด้วยการฉีกยิ้ม พูดดีไม่ได้ก็สวดมนต์ให้มันดีๆนะคะ สวดเข้าไปสวดไม่ยั้ง ชื่นชมกับอวยพรให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วถ้าใจมันยังแบบ โอ้ยนี่มันจะมาอีกแล้วก้อนนี้อีกสองวันมันจะมาแล้ว พี่เกดเนี่ยหยุดความคิดไม่ได้ พี่เกดจะเต้นค่ะ พี่เกดเต้นไปด้วย ใช้ภาษาร่างกายในการสร้างขั้วอารมณ์ที่บวก นะโมพุทธายะอะอะอะพระพุทธไตรรัตนญาณ คือพี่เกดใช้วิธีการสวดแบบเพราะๆบ้าๆบอๆเพื่อไม่ให้ขั้วอารมณ์ของพี่เกดเนี่ยเสียหายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูนะคะ ทุกครั้งที่เราวิตกกังวลเนี่ยหน้ามันจะมู่ เราจะนั่งตัวห่อๆเหมือนดอกไม้ตูมอะค่ะ มันน่าจะเหี่ยว อ่อมคิ้วก็จะชนกันหางตาก็ตกนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นพี่เกดใช้ body language ภาษาร่างกายในเชิงบวก เพื่อทำให้สมองมันรู้สึกว่า เฮ้ย ยายเกดยายพริกแกโอเคนี่นานะคะ เพราะฉะนั้นทริคในการส่งอารมณ์ที่ดีของพี่เกดคือพี่เกดทำพฤติกรรมที่จะห่างอารมณ์แย่ทั้งหมด ภาษาร่างกายในเชิงบวกฉีกยิ้มนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ความคิดคำพูดการกระทำถูกไหมความคิดพี่เกดก็จะชื่นชมอวยพร เปลี่ยน mindset ของตัวเองนะคะ ทำซ้ำๆวนๆอยู่ สามสี่ อย่างนี้ แต่ที่ทำเยอะจริงๆคือเอารูปหลวงปู่มากอดนั่งมองแล้วก็แบบหลวงปู่หลวงปู่คุ้มกะลาหัวหนูนะคะน้ำตาจะไหลพรากยังไงก็แบบนะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโยพุทธังธัมมังสังฆัง คือพี่เกดทำวนอยู่แค่นี้ ให้คำพูดของพี่เกดมันไม่เป็นคำบ่น หรือเป็นคำที่แบบว่าตัดพ้อกับโชคชะตาชีวิตที่มันเป็นแจ็คพอตโปรโมชั่นเลยอะค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยลองมองดูสิคะว่าการที่คนเราส่งอารมณ์ไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไร เพราะความคิดไปผูกติดอยู่กับเรื่องราวแย่ๆใช่หรือไม่ ดังนั้นจูนความคิดของเรามาอยู่กับหลวงปู่ นั่งฟ้องหลวงปู่ นั่งคุยกับหลวงปู่ หลวงปู่ช่วยส่งก้านสมองที่ดีมาให้หน่อย วันนี้จะสวดมนต์ถวายแบบห้าจบอย่างมีคุณภาพ แล้วก็สวดเพราะๆแบบห้าจบ คราวนี้จะให้จิตโฟกัสอยู่กับบทสวดก็เทคนิคบ้านๆเดิมๆเลยค่ะ นึกคำสะกดนะคะ มองหน้าหลวงปู่ นึกคำสะกด พออาหังวันทามิอออะอะหอ ไม่หันอากาศงองู วอแหวนไม่หันอากาศนอหนู เราก็สะกดไปด้วย พูดคำไหนออกมา สะกดคำนั้นออกมาค่ะ ปรับจุดโฟกัสของใจ ให้มาวนเวียนอยู่กับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องย้วยบวยถวยที่เรากำลังเจอ เนี่ยแหละค่ะ การทรงอารมณ์ดีของพี่เกดคือไม่เอาใจไปแช่อยู่กับเรื่องแย่แบบจุ้มปุ๊กยาวนานนะคะ ดีดตัวเองออกมาสร้างพฤติกรรมในเชิงบวก ยังไงแล้วพี่เกดรู้ค่ะว่าในเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องกรีดใจทั้งหลายเนี่ย มันมันทำร้ายเราได้ทุกครั้งที่เราคิดอะค่ะ ฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆฝึกห่างความคิดแย่ด้วยการเบียดความคิดที่ดีๆ คิดถึงพระ คิดถึงจักรพรรดิ คิดถึงรอยยิ้มของหลวงตาม้า คิดถึงความบ้าๆบอๆ สีผมแปลกๆของพี่เกดนะคะ เนี่ยคิดถึงอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกทุเรศทุรัง หรือมีความรักทุเรศทุรังนี่คือตัวพี่เกดเนาะ หรือมีความรักความผูกพันขึ้นได้เนี่ย มันจะเป็นการเบียดอารมณ์อื่น เข้าไปแทนที่อารมณ์ที่แย่ๆที่มันกำลังจะเกิดที่เหลือคือต้องไม่ลืมที่จะลงมือทำ จะทำให้จำได้นะคะ ตั้งรูปหลวงปู่ไปเยอะๆแยะๆ แล้วเห็นรูปหลวงปู่ทีไรคุยกับท่านทุกครั้งค่ะ สร้างสายใยกับพระนะคะ เดี๋ยวความเป็นพระของท่าน บารมีของท่านก็จะเจาะลงสู่ใจเรา แล้วช่วยทำให้เรามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในเชิงบวก พอเราเปลี่ยนไปในเชิงบวกปุ๊บ อารมณ์ของเรามันก็จะไม่ติดลบมาก ไม่ย่ำแย่แบบยาวนานนะคะ ของอย่างนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกวันละนิดวันละน้อย ให้โอกาสตัวเองได้ฝึกเป็นคนทรงอารมณ์ดี ทรงอารมณ์บุญ อย่ามัวแต่เข้าทรงนางยักษ์นางมารหรือว่านางรั่นลั่นทมนะคะ เราไม่เอาแบบนั้นเนาะ ต่อไปนี้เราจะเป็นนางสาวอารมณ์บุญกันดีกว่า บุญไหลเข้าตลอดเวลาก็นางสาวหรือนายก็ได้นะคะ มาฝึกเป็นเพื่อนกันและขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเจอเรื่องรุมเร้า ฉะนั้นแล้วปรับ mindset ปรับพฤติกรรมนะคะ ในเชิงลบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคำพูดสีหน้าภาษาร่างกายเนี่ยลองบ้าๆล้านลานะคะ สวดมนต์เพราะๆสวดมนต์เยอะๆ สวดมนต์บ่อยๆ รับรองเลยค่ะว่าเดี๋ยวใจจะค่อยๆห่างความแย่ออกมาได้ แล้วหนูจะได้สมการเดียวกับชีวิตของพี่เกดคือเพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่แบบยาวนาน ทำได้ซ้ำๆ ทำได้บ่อยๆ อารมณ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน ส่งกำลังใจให้นะคะ สาธุค่ะ